วันนี้เราก็ยังอยู่กับคู่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ เป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จะออกไปเยือนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดสถิติพบกันคู่นี้ 4 นัดหลังสุดนะครับ เหลือเชื่อนะครับเบรนท์ฟอร์ดสามารถเอาชนะไปได้2นะครับ แล้วก็แพ้ไป2นะครับ เรียกได้ว่าสูสีเลยทีเดียวนะครับ กับคู่นี้นะสถิติเหลือเชื่อเลยนะครับ เห็นทีมนี้ต้องว่าต่างชั้นกันแน่นอนนะครับ ราคาหน้าเว็บนะครับ ก็ตอนนี้ให้ทางแมนซิตี้นะครับต่ออยู่ 1.5 นะครับ หรือลูกครึ่งแล้วนะครับ ไหลมาลูกครึ่งนะครับ แล้วก็สูงเต็มเวลานะครับ ยังคงอยู่ที่ 3 ประตูอยู่นะครับ ก็นะครับพูลเสมอเต็มเวลาอยู่ที่ 5.13 นะครับพูลชนะอยู่ที่ 1.35 นะครับ แล้วก็ <coughs> สูงแรกนะครับ เปิดมาที่ 1.25 โดยที่มีแฮนดิแคป 0.5 คุมอยู่นะครับพูลเสมอครึ่งแรกอยู่ที่ 2.63 นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ กับแรงจูงใจนะครับ ก็อ่านได้ว่าครึ่งแรกนี้น่าจะมี 2 ประตูนะครับ แน่ๆนะครับ โดยนะครับคิดว่าคงจะมาจากทางของฝั่งแมนซิตี้นะครับ แต่การลงทุนเราก็ยังคงย้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับ สูงแรกให้ลงทุนที่ราคา 1 ลูกลงมานะครับ ไม้แรกอยู่ที่ 1 ลูก ไม้ที่ 2 0.75 ไม้ที่ 3 0.5 นะครับ ก็จะเป็นราคาลงทุนที่ปลอดภัยนะครับ เผื่อว่ามีลูกเดียวนะครับ ก็อย่างน้อยก็ยัง ถ้าลงทุนไม้แรกก็ยังยกไปเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ มีโอกาสนะครับ ถ้าโดนไวนะครับ ก่อน 15 นาทีมีโอกาสจะมีลูกที่ 2 เหมือนกันสำหรับครึ่งแรกนะครับ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ส่วนอ่านใจเจ้านะครับ คืนนี้นะครับ เจ้ามองว่าทางด้านของนะครับแมนซิตี้นะครับ น่าจะมีอยู่แล้ว 1 ประตูแน่ๆนะครับ แล้วก็สูงเต็มเวลาเนี่ยมองอยู่ที่3ลูกนะครับ มองอยู่ที่ 3 ลูกสังเกตราคา 2.75 นะครับ จ่ายน้ำ 1.64 นะครับ ราคานี้หมายความว่าถ้าจบผลรวม 3 ประตู เจ้าจะจ่ายแค่ครึ่งเดียวของ 1.64 เท่านั้นนะครับ ถ้าลงทุนในราคา 2.75 ต้องมีลูกที่ 4 ถึงจะชนะนะครับ ส่วนถ้าลงทุนสูงเต็มเวลาที่ 3 ลูกนะครับ ก็จะยกไปนะครับ ถ้ามี 3 ลูกนะครับนะก็มองอย่างนี้แล้วนะครับดาวมองว่า 3 ประตูมีแน่ๆลุ้นประตูที่ 4 นะครับ กับผลรวมเกมนี้นะครับ แล้วก็นะครับลุ้นประตูที่ 2 จากทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นไปได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นราคาแนะนำลงทุนนะครับ ราคาแนะนำลงทุนในวันนี้ ก็อยู่ฝั่งต่อนะครับ ฝั่งต่อก็อยู่ทางด้านของแมนซิตี้ผมขอไปที่ราคา 1.25 นะครับ ถ้ามี 1 ลูกเสียครึ่ง ถ้ามี 2 กินเต็มนะครับ ก็จะประมาณนั้นแล้วก็ นะครับ สูงเต็มเวลาขอไปที่นะครับ 2.75 หรือ 3 ก็ได้ครับ 3 นี่ก็คือถ้ามี 3 ผลรวม 3 นะครับ ก็ยกต้องลุ้นลูกที่ 4 นะครับ แต่ก็จะได้น้ำเยอะหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ซึ่งเชื่อว่าวันนี้แมนซิตี้น่าจะยิงทะลุนะครับ น่าจะยิงทะลุไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูครับว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แต่สถิติเจอกัน 2 คู่นี้ไม่เกิน 3 ประตูเหลือเชื่อมากนะครับ และการเป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนี่สามารถเอาชนะไปได้ถึง 2 ครั้งด้วยเช่นเดียวกัน ก็ตามสถิติก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนฟอร์มปัจจุบันก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ ผมเชื่อว่าแมนซิตี้น่าจะผ่านไปได้นะครับ โอเค